ท่านผู้ฟังคงจะได้ฟังคำสอนของพระศาสดามาหลายพระสูตรแล้วนะคะ และคงจะทราบกันดีว่าคำสอนที่พระศาสดาเน้นย้ำให้พวกเรารู้มากที่สุด คือการรู้แจ้งความจริงอันประเสริฐค่ะ ซึ่งพระศาสดาก็ได้อธิบายไว้อย่างละเอียดมากทีเดียวค่ะ ในส่วนของการลงมือปฏิบัติ การรู้ซึ่งความจริงอันประเสริฐนี้ จึงต้องเป็นหน้าที่ของพวกเราเองนะคะ ซึ่งวันนี้เองพวกเราจะได้ฟังการตามรู้ซึ่งความจริงกันอย่างละเอียดค่ะ ซึ่งพระสูตรนี้นี่นะคะ เป็นการสนทนาของพระศาสดากับท่านภารทวาชะค่ะท่านผู้ฟัง ในสมัยพุทธกาลนี้นะคะ เมื่อพระภิกษุได้สดับคำสอนของพระศาสดาแล้ว ก็จะนำไปพิจารณาใคร่ครวญแล้วกลับมากราบทูลถามพระศาสดาให้ยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ถึงวิธีการให้แจ่มแจ้งแทงตลอดในการตามรู้ซึ่งความจริงว่าจะปฏิบัติอย่างไรบ้าง เพราะคำสอนของพระศาสดานั้นนะคะ มีความหมายที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ในคำสอนนั้น จึงทำให้น่าศึกษาค้นคว้าเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะยิ่งฟังก็ยิ่งลึกซึ้ง อยากติดตามให้มากขึ้น จนกระทั่งได้แจ่มแจ้งแทงตลอดในที่สุดค่ะท่านผู้ฟัง ท่านภารทวาชะก็เช่นเดียวกันกับพวกเราค่ะ ท่านมีความปรารถนาที่จะทำความแจ่มแจ้งในคำสอนของพระศาสดา จึงได้กราบทูลถามไว้ดังนี้นะคะ แล้วพวกเราเคยกลับมาใคร่ครวญกันบ้างไหมคะว่า การจะตามรู้ซึ่งความจริงนั้นต้องทำอย่างไรบ้าง ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ การตามรู้ซึ่งความจริง มีได้ด้วยการกระทำเพียงเท่าไร บุคคลชื่อว่า ตามรู้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่าไร ข้าพเจ้าขอถามพระโคดมผู้เจริญ ถึงการตามรู้ซึ่งความจริง จากนั้นนะคะ พระศาสดาของพวกเราก็ได้อธิบายขั้นตอนการตามรู้ซึ่งความจริง ซึ่งมี 12 ขั้นตอนไว้ตามลำดับดังนี้ค่ะ ประการแรกนะคะ พระศาสดาตรัสว่า ภารทวาชะ ได้ยินว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ ได้เข้าไปอยู่อาศัยในหมู่บ้าน ในนิคมแห่งใดแห่งหนึ่ง จากนั้นคหบดีหรือคหบดีบุตรก็ได้เข้าไปใกล้ภิกษุนั้น แล้วใคร่ครวญดูอยู่ในใจเกี่ยวกับธรรมสามประการของภิกษุนั้น ธรรมสามประการคือ ธรรมที่เป็นที่ตั้งแห่งโลภะ ธรรมที่เป็นที่ตั้งแห่งโทสะ ธรรมที่เป็นที่ตั้งแห่งโมหะ เมื่อเขาใคร่ครวญดูอยู่ ซึ่งภิกษุนั้น เขาย่อมเล็งเห็นว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จากธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งโลภะ ต่อแต่นั้นเขาจะพิจารณาใคร่ครวญภิกษุนั้นให้ยิ่งขึ้นไป ในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งโทสะ ในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งโมหะ เมื่อเขาใคร่ครวญดูอยู่ซึ่งภิกษุนั้น ย่อมเล็งเห็นว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จากธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งโทสะ ธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งโมหะ ท่านผู้ฟังคะจะเห็นได้ว่า พระศาสดาให้พวกเราได้ตรวจสอบจริยวัตรของพระภิกษุเสียก่อนค่ะว่า มีคุณธรรม3ประการ ตามที่กล่าวมาหรือเปล่า ก่อนที่จะทำขั้นตอนต่างๆนะคะ ซึ่งเมื่อพวกเราได้ใคร่ครวญและพิจารณาเห็นคุณธรรมของพระภิกษุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าบริสุทธิ์จากธรรม คือโทสะ โมหะ โลภะแล้วนะคะ พระศาสดาก็ได้แสดงขั้นตอนการปฏิบัติตามลำดับอย่างต่อเนื่องดังนี้ค่ะ ลำดับนั้น เขาปลูกฝังศรัทธาลงไปในภิกษุนั้น ครั้นมีศรัทธาเกิดแล้ว ย่อมเข้าไปหา ครั้นเข้าไปหาแล้ว ย่อมเข้าไปนั่งใกล้ ครั้นเข้าไปนั่งใกล้แล้ว ย่อมเงี่ยโสตลง ครั้นเงี่ยโสตลง ย่อมฟังซึ่งธรรม ครั้นฟังซึ่งธรรมแล้ว ย่อมทรงไว้ซึ่งธรรม ครั้นทรงไว้ซึ่งธรรมแล้ว ย่อมใคร่ครวญซึ่งเนื้อความแห่งธรรมทั้งหลาย อันตนทรงไว้แล้ว เมื่อใคร่ครวญซึ่งเนื้อความแห่งธรรมอยู่ ธรรมทั้งหลายย่อมทนต่อความเพ่งพินิจ เมื่อทนต่อความเพ่งพินิจของธรรมมีอยู่ ฉันทะย่อมเกิดขึ้น ผู้มีฉันทะเกิดขึ้นแล้ว ย่อมมีอุตสาหะ ครั้นมีอุตสาหะแล้ว ย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรม ครั้นมีความสมบูรณ์แห่งธรรมแล้ว ย่อมตั้งตนไว้ในธรรมนั้น เขาผู้มีตนส่งไปแล้วอยู่อย่างนี้ ย่อมกระทำให้แจ้ง ซึ่งปรมัตถสัจจะด้วยนามกาย ย่อมแทงตลอดซึ่งธรรมนั้น แล้วเห็นอยู่ด้วยปัญญา ท่านผู้ฟังคะ ความสมดุลแห่งธรรมก็หมายถึงความพอดี ความเป็นปกติในการเจริญภาวนา ที่ไม่เคร่งครัดจนเกินไป และก็ไม่หย่อนยานจนเกินไปนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าปรมัตถสัจจะ ก็หมายถึงความจริงโดยความหมายที่สูงสุดนั่นเองนะคะ เมื่อพระศาสดาแสดงขั้นตอนการตามรู้ความจริงทั้ง 12 ขั้นตอนแล้ว พระองค์ก็แสดงต่อไปว่า ภารทวาชะ การตามรู้ซึ่งความจริง ย่อมมีด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ และเราบัญญัติการตามรู้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ แต่ว่านั่นยังไม่เป็นการบรรลุซึ่งความจริง ท่านภารทวาชะก็ได้กราบทูลถามต่อไปค่ะว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ การตามบรรลุถึงซึ่งความจริงมีได้ด้วยการกระทำอย่างไร บุคคลชื่อว่าย่อมตามบรรลุถึงซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่าไร ข้าพเจ้าขอถามพระโคดมผู้เจริญ ถึงการตามบรรลุถึงซึ่งความจริง และพระศาสดาของพวกเราจึงได้กล่าวตอบท่านภารทวาชะว่า ภารทวาชะ การเสพคบ การทำให้เจริญ การทำให้มาก ซึ่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้นแหละ เป็นการตามบรรลุถึงซึ่งความจริง ภารทวาชะ การตามบรรลุถึงซึ่งความจริง ย่อมมีด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ บุคคลชื่อว่าย่อมตามบรรลุถึงซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ และเราบัญญัติการตามบรรลุถึงซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้แล ท่านผู้ฟังคะ พระศาสดาได้เน้นในช่วงสุดท้ายนะคะว่า พวกเราต้องเสพคบ คือทำให้มาก ทำบ่อยๆ หลายๆ ครั้งจนเคยชิน ซึ่งธรรมทั้งหลายทั้ง 12 ขั้นตอนนี้ค่ะ ถ้าหากพวกเราเพียงแค่ฟังพอเข้าใจ หรือเพียงทำผ่านๆไป ก็จะไม่สามารถแทงตลอด ซึ่งการตามรู้ซึ่งความจริงได้ค่ะ เพราะคำสอนของพระศาสดานี้นะคะ เป็นความจริงที่ต้องพิสูจน์ และก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้จริงค่ะ เพราะความจริงเหล่านี้ก็ปรากฏอยู่ที่ร่างกายจิตใจที่พวกเรามายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรากันอยู่นี่เองค่ะ แล้วความจริงที่ว่าคืออะไร พวกเราลงมือกระทำการพิสูจน์ตาม 12 ขั้นตอนนี้กันนะคะ ก็จะสามารถตามรู้ซึ่งความจริงได้ในที่สุดนั่นเองค่ะ